เป็นวันแม่ จะร้องเพลงให้ แม่ของลูกฟังนะครับ อยากให้เธอเข้าใจครับ
ต่อไปนะคะทุกคนเชิญพับกบเฮ้ยพบกับ
พบกับ ชายคนนี้ อยาก
จากวันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆน้ำจิ้มซีฟู้ดฝีมือแม่ อยากกินกับ วุ้นเส้นแล้วก็น้ำซุปหอมกระดูกหมูแบบนี้นะ ก็เลยชวนแม่ว่า เออมาทำหมูกระทะกินกันที่บ้านดีกว่า ตอนนี้ก็เลยอยู่กันที่แมคโคร กำลังจะมาซื้อวัตถุดิบพวกหมูสามชั้น หมูสไลด์ แล้วก็พวกวุ้นเส้นลูกชงลูกชิ้น เดี๋ยวจะไปทำกินกันที่บ้านกัน วันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม คือวันเกิดคุณประกอบ อายุเท่าไหร่ทายมา ระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ฮะ มันน้อยขนาดนั้นเลย
มอสพา vlog ตอน อันแม่นี้มีแต่สาว มีแต่สวย
ดูหน่อย อ่า
ยี่ห้อนี้ใช่ไหมอะไรนะ
อ่า
ต้องใส่พริกหรือว่าต้องเติมกระเทียมไหม
ต้องเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้สำหรับคนกินเผ็ดก็ต้องเติมเป็นทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมก็ได้
อ่ะ อ่าเอาลูกชิ้นปลาไหม
อ๋อปลามหาชัย
ลูกชิ้นปลามหาชัยนะคะดูหน่อย อันนี้ใช่ไหมที่เราเคยกินเป็นลูกชิ้นปลามหาชัย
ใช่ยี่ห้อเนี้ยอร่อย
อ่ะไม่เอาไปเลย พ่ออ่ะ
แม่ชอบกินหมูสไลด์มันกินง่ายแล้วก็นุ่มด้วย
แม่ อ๋อแม่ชอบหมูสไลด์
ช่องนู้นอีกช่องนู้นอ่ะ
แล้วพ่อชอบกินหมูเนื้อหรือว่าส่วนไหน
หมูสันคอ
ชอบกินหมูสันคอย่างพอน้ำจิ้มซีฟู้ดแม่แซ่บมาก มีทั้งเผ็ดแล้วก็เปรี้ยว เผ็ดนำเลยแล้วก็เปรี้ยวเค็ม ก็คือถ้าเกิดใครมึนหัวเมารสกินพวกซีฟู้ดพวกเนี้ยก็คือส่วงแบบซุงวะอย่างนี้เลย
ตาสว่าง
ทุก ใช่ เพราะว่าแม่นี่คือมือตำส้มตำแล้วก็พวกของแซ่บทั้งหลายแหล่ เลยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาดอลลี่ เอาปลาดอลลี่มากินกับน้ำซุปใช่แล้ว นี่ผัก อันนี้ผักที่เราจะซื้อกันกิน ชอบผักมาก ทานแล้วค่ะ น้ำซุปอันนี้เป็นน้ำซุปกระดูกหมูของแม่หอมมาก โอ้โหมันว้าวอยู่นะ สโลแกนของกระทะบาร์บีคิวอันนี้ก็คือย่างเร็วร้อนไวสุกทันใจอะดูสิสุกทันใจไหมล่ะทีนี้ โอ้โห
ไม่ติดกระทะด้วยนะ
ยั่วๆเลยครับยั่วๆเลยนะ
โอ้โห
อืม
อือหือ
เอาไหม
มาแล้วครับปลาดอลลี่นี่อื้อหือ อันนี้คือซีฟู้ดแม่ยั่ว
เด้งดึงดิ
ๆเห็ดเข็มทอง ซีฟู้ดแม่กินกับอะไรก็อร่อย อืม
เนี่ยสุก
ไปดูในช่อง Eater Oat มาเห็นเขารีวิวแล้วแบบเฮ้ยมันน่าสนใจแล้วบ้านเราอ่ะก็ซื้อของที่เป็นนกนางนวลอยู่แล้ว มีอะไรบ้างนะ เตาย่าง
มีหมด
แล้วก็พวกช้อนส้อมช้อนส้อมก็ตานกนางนวลไม่ใช่ปะใช่
ชุดครัวเกือบหมดอ่ะ
ชุดครัวทั้งหมด
ใช่เป็นตานกนางนวล
หม้อ ช้อนอะไร
ทีนี้พอเห็น Eater Oat เขารีวิวก็เลย อุ๊ย บ้านเราใช้ตานกนางนวลอยู่แล้วก็เลยบอกพ่อว่านี่กระทะบาร์บีคิวอันนี้มันเลิศ
แม่แม่ไปกางเต็นท์แม่ก็เอาไป
อ่าเวลาแม่ไปนอนกลางเต็นท์แม่ก็เอาไปกินด้วยเป็นเหมือนหมูกระทะในอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ กินกับพ่อสองคนหอมทั่วเขาเลย
ใส่สามชั้น
แม่ชอบกินหมูสามชั้นสไลด์แล้วก็เต้าหู้เต้าหู้ปลา
อืม
อืม
ก็ชอบเต้าหู้ไข่
ปลาดอลลี่แม่ชอบสามอย่าง
แล้วก็ชอบปลาจอลลี่ชอบชอบผักบุ้ง กระทะอันนี้ถ้ามันไปอยู่กับไอ้ที่มันเป็นเตาถ่านอ่ะมันก็จะดีกว่านี้เนาะมันจะดูแบบดั้งเดิมกว่านี้
ชุดปิกนิกแม่หมดเลยนะเนี่ย เอามาใช้ในบ้าน
แล้วเนื่องในโอกาสที่วันนี้เป็นวันแม่มดก็เลยมีกลอนเพราะๆแต่งมาให้แม่
อ๋อ
เริ่มเลย อันแม่นี้มีแต่สาวมีแต่สวย แม่คอยช่วยเตรียมอาหารให้ทุกเช้า ทำงานบ้านเปิดร้านดูแลพวกเรา ใครๆเขาเห็นเข้าต้องอิจฉาตบมือ ขอแม่เหรอ
เยี่ยม
อือหือ
วันแม่วันนั้น
ใช่วันนี้วันแม่ พ่อก็มีเพลงมาให้แม่ด้วยเหมือนกันใช่ไหม เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปฟังเพลงที่พ่อมอบให้แม่กัน ดอกไม้ประจำวันแม่ก็คือ ดอกมะลิ เพราะว่าแม่เปรียบเหมือนดอกไม้อะไร
ลีลาวดี
ทำไมถึงว่าเป็นดอกลีลาวดีอะ
เพราะกลางคืนมันจะหอมตลอด
จริงเหรอ เพราะแม่เขาหอมเหรอ
ใช่
แม่ทาน้ำหอมตั้งแต่เช้ายันเย็นก่อนนอนก็ต้องทาไง
อ๋อส่วนสำหรับลูกคิดว่าแม่เหมือนดอกกุหลาบสีแดง เพราะว่าแม่นะนะสีแดงแรงฤทธิ์ เป็นผู้หญิงที่แต่งตัวสีฉูดฉาด แก้มแดงปากแดง
อันนี้ก็แดงทั้งวันนี่
ใช่ นอกจากจะหอมทั้งวันก็แดงทั้งวัน
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
ต่อไปค่ะ ขอให้ทุกคนเชิญพับกบเฮ้ย
เฮ้ย
พบกับนักร้องหน้ามนคนเมืองบุรีรัมย์นะคะ
พบ
เชิญฟังบทเพลงได้เลยค่ะตบมือเย้ เชิญพบเลยครับอ่ะ
ตอกย้ำในใจเสมอ
โอ้โหโอ้โห
จะดูแลเธอให้ดีที่สุด
นี่เนี่ยเป็นไงเป็นไง
แต่เส้นทางฝัน
อ่า
สอง สะดุด
ลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้